สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆเช่นเคยนะครับผม พบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับผม ยามเช้าๆนะครับผม เช้านี้ผมก็ทำกิจกรรมยามเช้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือทำการเก็บ เอ้ย ไม่ใช่เก็บผักสิ รดน้ำผักครับ ส่วนนี้ก็แปลงกุ้ยช่ายเราครับ สวยเลยครับ นี่นำเสนอนะครับ ส่วนนั้นก็จะเป็นต้นพริกนะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บพริกกับใบแมงลักนะครับผม มาเก็บพริกกับใบแมงลักกับตะไคร้ เดี๋ยวไปทำกับข้าวนะครับผม วันนี้ก็อากาศดีมากเลยครับ วันนี้อากาศเย็นสบายนะครับผม ยามเช้าๆ แสงแดด แดดมีนิดหน่อยฮะ ไม่ร้อนเลย อากาศดีๆครับ ยามเช้าๆนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปหาเก็บผักกันดีกว่านะครับผม วันนี้เราไปทำกับข้าวเมนูยามเช้ากันนะครับผม ส่วนผักนี่เราก็ไม่ต้องซื้อต้องหาครับ เนี่ยใบแมงลักนะฮะ ขึ้นยอดสวยเลยฮะนี่ เด็ดซะหน่อยนี่ อยู่ในแปลงกุ้ยช่ายนี่แหละฮะเนี่ย อยู่ในแปลงกุ้ยช่ายเรานี่แหละนะครับ เด็ดไปซะหน่อยนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูดก็อยู่ในสวนครับ <coughs> แต่พวกนี้เราไม่ได้ซื้อครับ เด็ดใบแมงลักก่อนดีกว่า นี่ เด็ดไปเลย ใบแมงลักนะครับ โอเค ขออนุญาตเก็บผักในสวนก่อนนะครับผม ไปทำกับข้าวยามเช้านะครับ โอเคครับ แล้วเราก็มาเก็บพริกต่อนะครับผม หลังจากเก็บใบแมงลักแล้วมาเก็บพริกนะครับสักหน่อยนะครับ ในสวนของเรา นี่เม็ดสีแดงเม็ดเล็กๆนะฮะ ไปทำกับข้าว วัตถุดิบที่เราสามารถปลูกไว้กินเองได้ครับ เศรษฐกิจพอเพียงอยู่ในครัวเรือนนะฮะ พริกที่จริงถ้าเราไปซื้อก็ 10 บาทมั่ง 20 บาทมั่งฮะ แล้วแต่ที่เราจะซื้อ ส่วนถ้าเราไม่ซื้อเราก็เนี่ยฮะ ปลูกไว้กินเองนะครับผม พริกในสวนของเรา ลูกแดงๆเลย โอเคครับ ขออนุญาตเก็บพริกเก็บผักก่อนนะครับผม โอเคครับผม เมื่อกี้ไปเก็บพริกกับใบแมงลักนะครับ มาแล้ว กับตะไคร้มาแล้ว ผมก็จะเก็บมะละกอซะหน่อยนะฮะ วันนี้อยากกินส้มตำมะละกอยามเช้านะครับผม สอยเลย นี่ลวกไปแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ อยากกินก็สอยกินครับ อยากตำส้มตำก็มาเก็บส้มตำกิน โอเค <laughs> มาเก็บมะละกอไปตำส้มตำกินนะครับผม เดี๋ยวไปเก็บอย่างอื่นด้วยครับ เก็บผักยอดฝักกระถินดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณสวนหลังบ้านนะครับผม ฝักกระถินก็เต็มเลยครับ เนี่ยฮะ เก็บไปกินกับส้มตำดีกว่าครับผม สักหน่อยเม็ดสวยๆ ฝักสวยๆ นะฮะ ตำส้มตำกินยามเช้านะครับ อ่ะ โอเค พอแล้วครับ โอเค เราไปทำกับข้าวกันเลยดีกว่าครับผม ยามเช้าบรรยากาศดีๆ นะครับนี่ โอ้โห พระอาทิตย์ทรงกลดหรือเปล่าเนี่ย ครับผม โอเค ไปทำกับข้าวกันครับผม โอเคครับผม สิ่งที่เราจะทำวันนี้ก็หนึ่งอย่างนะครับ ส้มตำนะครับ ผักที่ผมไปเก็บมาครับ ใบมะกรูด พริก ใบแมงลักนะครับผม แล้วก็ตะไคร้ มะเขือนะครับผม นี่ครับ วันนี้เราจะแกงอ่อมปลาดุกสักหน่อยนะครับผม ยามเช้าๆ แกงอ่อมปลาดุกไว้ก่อนนะครับ ฝักกระถินก็ได้มาครับ มากินกับส้มตำนี่ อีกหนึ่งอย่างครับ ไม่ได้ปลูกในสวนในไร่ ก็เลยได้ไปซื้อฮะ ผักชีลาวครับ นี่ผักชีลาว แกงปลาดุกใส่ผักชีลาวสักหน่อยวันนี้กับส้มตำยามเช้าครับผม โอเค เดี๋ยวไปทำแกงปลาดุกกันดีกว่า ครับ ใส่ตะไคร้ลงไป ใบมะกรูดลงไปแล้วครับ ต่อไปเราก็จะใส่พริกนะครับ ที่เราโขลกไว้ตำบุบๆ นะครับ พริกที่เราไปเก็บมานี่ฮะ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่นี่พริกตำบุบๆ นิดหน่อยฮะ รอให้น้ำเดือดนิดนึง แล้วเราก็จะปรุงรสนะครับผม แล้วก็จะใส่ผักลงไปนะครับผม โอเคนะครับผม ปิดฝาไว้ก่อนนะครับผม ปิดฝาไว้ก่อน โอเคครับผม โอเคครับผม มาเปิดฝาหม้อดูดีกว่านะ โอเค ได้ที่แล้วครับ พอปรุงรสแล้วทีนี้นะครับผม ทีนี้ผมก็จะปรุงรสแล้วนะครับผม เมนูง่ายๆ นะครับ แกงอ่อมปลาดุกนะครับผม ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับผม น้ำปลาร้าไปแล้วนะครับผม น้ำปลาหน่อยนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับผม สิ่งนี้ซิกเนเจอร์ของเราอีกหนึ่งอย่างในการปรุงรสต้องมีในครัวทุกครัวของประเทศไทยนะครับผม หรือต่างประเทศนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่พอดีอร่อยพอดีครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะคนสักหน่อยนะครับ คนสักหน่อยนะครับ รอให้น้ำเดือดพอดีแล้วเราก็จะใส่ผักนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ มาเปิดฝาดูดีกว่านะครับ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว ผมก็จะใส่ผักลงไปนะครับผม ใส่ไปเลย โขลกใบแมงลักใส่ขั้นตอนสุดท้าย นี่ฮะ ผักของเรานะครับ มะเขือ ผักชีลาวใส่เข้าไปแล้วครับ โอเคนะฮะ ทีนี้ก็จะปรุงรส เอ้ย ไม่ใช่ปรุงรส ปรุงรสเลย คลุกเคล้ากัน แหม นะฮะ สีสวยเลย รอให้สุกแล้วเราก็จะกินได้เลยครับ โอเค เบื้องต้นขอชิมน้ำหน่อยนะ ชิมอีกแล้ว ขอชิมหนะครับ โอเคครับผม ใช้ได้แล้ว โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้นึ่งข้าวเหนียวไว้อยู่นะครับผม นึ่งข้าวเหนียวเพื่อมากินกับแกงอ่อมวันนี้ กินข้าวเหนียวครับ เดี๋ยวรอข้าวเหนียวสุกก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันเลยครับผม เพราะว่าแกงอ่อมปลาดุกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงอ่อมปลาดุกใส่ผักชีลาวนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับ รอข้าวสุกก่อน สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆเช่นเคยนะครับผม พบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับผม หลังจากไปทำภารกิจยามเช้ารดน้ำผัก แล้วก็มาทำกับข้าวกิน เก็บผักในสวนที่เราปลูกเองนะครับผม มาทำกับข้าว เมนูของเราวันนี้นะครับ ก็คือนี่ฮะ แกงอ่อมนะครับ แกงปลาดุกใส่ผักชีลาวนะครับผม แกงอ่อม แล้วก็จะมีส้มตำด้วยครับ ส้มตำ มะละกอที่เก็บมาจากสวนในไร่นะครับ รวมถึงฝักกระถินนะฮะ แล้วก็มีมะเขือด้วยนะครับ ผักสลัดนะฮะ ถั่วพูก็เริ่มหมดแล้วฮะ มีนิดๆหน่อยๆฮะ โอเคครับผม มากินข้าวกันครับ ยามเช้ามาครับทุกคน นี่ข้าวเหนียวนึ่งสุกร้อนๆเลยฮะ สดน้ำก่อน กลมกล่อม รสชาติเยี่ยม ข้าวเหนียวร้อนๆเลย หุงสุกใหม่ๆ นึ่งสุกใหม่ๆ ลืมไป มีขนมด้วยครับ ถ้วยขนมห่อใบตองนะครับผม แล้วก็มีนี่ โรตีครับ โรตีนนะฮะ ตำส้ม ฝักกระถินนะ มันพอดีอะ เม็ดไม่แก่มาก เม็ดพอดีเลยอะ เม็ดกระถิน ส้มตำก็รสชาติเยี่ยม แกงปลาดุก มะเขือสักหน่อยฮะ ลวง มะละกอก็สีออกเหลืองๆ เท่าหน่อยฮะ กำลังจะสุก ฝักกระถินก็ได้ที่ฮะ เม็ดพอดีพอดี ข้าวเหนียวก็ร้อนๆ หุงสุกเมื่อกี้ นึ่งสุกเมื่อกี้ฮะ ผักสักหน่อย ชีลาว นี่ฮะ ฝักกระถินขายดี สลัด พริกด้วย วันนี้แมลงวันไม่ค่อยมีครับ วันที่ทำปลา นึ่งปลาราดพริกอะ โอ้โห แมลงวันเพียบเลยครับ บินให้ว่อนเลย กรอบมะเขือ ข้าวเหนียวก็ติดมืออีกอย่างครับ ส้มตำนี่ก็อร่อยครับ สดคูเลย อากาศดีๆ ลมโชยๆ แดดออกเงี้ย ไม่มีความร้อนเลยฮะ เย็นวันนี้ กระดูก มาแล้วครับ แมลงวัน แกงปลาดุกก็สุดยอดเลย รสชาติเยี่ยม มาครับทุกคน กินข้าวกันครับ ข้าวยามเช้าครับ กลมกล่อม ข้าวติดมือยังเลยครับ ตบท้ายขนมอะไรเอ่ย ห่อเล็กนิดเดียว <coughs> ข้าวเหนียวสังขยาหรือเปล่า ข้าวเหนียวหมูหยอง ต่ออีก ข้าวเหนียวมัน ก็ มีผลไม้เลยครับนี่ ตบท้าย อร่อยนะเนี่ย เสียงเดียวมีห่อเดียว เปรี้ยว โอเคครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยกันนะ <laughs> ให้กันและกันนะครับผม ขอบคุณครับ